หวัดดีนะเพื่อนๆ ตอนนี้ห้าโมงเย็นนะฮะ เรากำลังขับรถขึ้นภูทับเบิกกันอยู่ นะฮะ ทางขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะสูงชันแล้วก็โค้งจะเยอะมากๆเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะขับขึ้นมาเนี่ยอยากให้เช็คสภาพรถแล้วก็สภาพคนขับด้วยว่าพร้อมที่จะขับในทางอันตรายคดเคี้ยวแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนะทางเข้าไร่ภูผาวิวบนภูทับเบิกนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงภูทับเบิกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าไร่ภูผาวิว นะฮะ สองข้างทางก็จะเป็นไร่กะหล่ำปลี นะ หมอกจะหนามากเลยตอนเนี้ย ทางเข้าก็แบบนี้เลยนะฮะ รถสวนกันไม่ได้นะฮะ ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นเนี่ย มองอะไรแทบไม่เห็นเลย สรุปก็คือเราหาทางเข้าไม่ได้นะ ขับตามแผนที่แล้ว ขับตามหมุดที่ปักแล้วนะ โทรถามก็แล้ว แต่ยังเข้าที่พักไม่ได้นะฮะ เจ้าของไร่นี่ดีมากเลยนะ รอรับสายตลอด พอรู้ว่าเราหาทางเข้าไม่เจอเนี่ยรีบออกมารับเรานะฮะ ให้เราจอดรถอยู่กับที่นะ เดี๋ยวออกมาตามหาเราเองนะฮะ เห็นขี่มอไซค์อยู่นี้จะเป็นพี่เจ้าของไร่ภูผาวิวนะฮะ ขับรถออกมาตามหาเรานะฮะแล้วก็ขับนำเราไปละ
มองไม่คุย อ๋อ นี่ไงป้ายขวามือไร่ภูผาวิว
เออ ไม่เห็นไง
อย่าหวังว่าจะได้ออกไปไหนเลยสูงสูงใจกลัว
โอ้ย ขับก็ไม่รอเลยเว้ย
เออ
มองไม่เห็นอยู่
หมอกลง
มาถึงที่พักแล้วนะฮะ พอเห็นวิวที่พักแล้วเนี่ย หายเหนื่อยทันทีเลยนะฮะ วิวเนี่ยจะเป็นวิวหน้าผานะฮะ มองลงไปเนี่ยจะสูงนะ เห็นจะเห็นบรรยากาศข้างล่าง นะฮะ ที่พักก็ถือว่าถูกใจมากๆนะฮะ ตึกตึกอะไรต่างๆ ห้องน้ำที่นอน ผ้าห่มนะ เหมือนจะแบบ สะอาดสะอ้านดูเหมือนของใหม่นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเขาสร้างเสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่า รู้สึกแบบน่านอนนะฮะ เพราะว่าดูสะอาดสะอ้านคุ้มเกินราคาเลยนะฮะ เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศก่อนนะ ก่อนที่จะมืดนะฮะ เก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็ไม่ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศที่ไหนไกลนะ เอาตรงหน้าระเบียงนี้เลย นะ แค่จุดเดียวเนี่ย ก็เก็บได้หลายหลายภาพเลยนะ เพราะว่ามันสวยมากๆนะฮะ ที่พักสำหรับคืนนี้นี่ถือว่าคุ้มค่านะฮะ พันสองร้อย บาทต่อคืนนะ ก็มีครบให้ทุกอย่าง กาแฟโอวัลติน กาต้มน้ำ ผ้าห่มนี่ก็เป็น เป็นแบบ เป็นแบบหนานะฮะ มีผ้าขนหนู มีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกอย่างดูใหม่เอี่ยมอ่องหมด นะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาพัก ที่นี่แล้วก็ได้วิวด้วยพร้อมด้วยนะฮะก็แนะนำตามรอยเรามาได้นะอันนี้จะเป็นที่พักคืนแรกที่เรามานอนที่ภูทับเบิกนะเรามานอนข้างบนนี้สองคืนนะคะคืนแรกก็คือนอนที่นี่นะคะอันนี้หมูกระทะเนี่ยเราเอามาย่างกันเองนะคะมีกล่องโฟมหนึ่งกล่องหมูกระทะเราก็ซื้อหมูสไลด์มาหมักมาอะไรกระทะนี่เราก็เตรียมมาจากบ้านนะเตาย่างไฟฟ้าก็จะมีสายไฟปลั๊กไฟนะฮะถ้วยชามตะเกียบเราเตรียมมาหมด <laughs> ที่มองเห็นอยู่นี้นะฮะจะไม่ใช่ควันหมูกระทะนะฮะจะเป็นหมอกนะเมื่อกี้เรายังมองเห็นไฟเห็นอะไรด้านล่างตอนนี้มองไม่เห็นแล้วนะฮะโรแมนติกมากเลยนะฮะนั่งกินหมูกระทะกันสองเรานะฮะขนหมูกระทะใส่กล่องโฟมใส่ท้ายรถกระบะมาเพื่อมากินบนภูทับเบิกนะฮะเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะฮะเจอกันเช้าเลยบ๊ายบายสวัสดียามเช้านะฮะเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลยนะเพราะว่าลมพัดแรงมากๆนะฮะน่าจะไม่ชินความรู้สึกมันเหมือนบ้านจะเปิงยังไงไม่รู้นะฮะหนาวมากเลยนะขอเข้าไปห่มผ้าในห้องก่อนนะฮะออกมาเก็บบรรยากาศนะฮะช่วงเจ็ดโมงครึ่งนะหมอกยังหนาเหมือนเดิมนะมองไม่เห็นอะไรเลยอันนี้จะเป็นเต็นท์นอนนะฮะของเรานอนในบ้านพักนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะช่วงเก้าโมงแล้วกันเนาะหนาวอันนี้คือช่วงเก้าโมงนะฮะทั้งหมอกทั้งลมเราเปิดประตูไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าเปิดแล้วเนี่ยหมอกมันดันเข้ามาเนี่ยเปียกไปหมดเลยนะฮะหนาวมากนะฮะต้องปิดประตูอยู่นะออกมาถ่ายได้แวบๆก็ต้องหลบเข้าไปนะฮะอ๋อก็เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดู
อุ๊ยหนาว
ข้าวของที่เราวางไว้ตรงระเบียงนี่ก็คือเปียกหมดเลยนะคะรองทงรองเท้าเตาย่างหมูกระทะนะน้ำขวดเนี่ยวางไว้นี่เย็นเจี๊ยบเลยนะคะเนื่องจากว่าหมอกเนี่ยมันสาดเข้ามาตรงระเบียงนะประตูบ้านเนี่ยเปิดไม่ได้เลยนะเปิดแล้วหมอกสาดเข้ามาเปียกที่นอนเลยนะเดี๋ยวรอให้ลมมันเบากว่านี้นะจะออกมาเก็บภาพหมอกสวยๆมาฝากอีกครั้งหนึ่งนะฮะบ๊ายบายโอ้ลืมตาตื่นมานี่เจอภาพนี้มันสุดยอดมากเลยนะฮะสวยมากๆเลยนะฮะมุมเนี้ยจากระเบียงที่พักนะฮะโอ้หาดูได้ยากนะมองลงไปเนี่ยเป็นเป็นหมอกนะเหมือนเป็นเมืองสวรรค์นะในนิยายปรัมปราเลยนะเวลาที่หมอกมันพัดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีลมเข้ามานะมันก็จะมองไม่เห็นวิวนี้เราต้องรอให้หมอกมันพัดออกไปเนี่ยเราถึงจะมองเห็นเป็นทะเลหมอกหมอกมาเนี่ยเราก็หลบ เข้าที่พักนะคะปิดประตู พอหมอกไปเราก็จะออกมาถ่ายรูปนะคะวิวนี้เลยถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากได้บรรยากาศตรงนี้นะคะพักตรงนี้ ได้วิวตรงนี้นะคะก็จะตามรอยเรามาก็ไม่ว่ากันนะ ไร่ภูผาวิวห้อง เอ สาม นะฮะ เก็บของเช็คเอาท์ออกจากห้องพักมาแล้วนะฮะขอเก็บภาพบรรยากาศ รอบๆที่พักสักหน่อยนะคะเอาไว้เป็นที่ระลึก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย